สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะ จากครัวสมพรนะคะ วันนี้ครัวสมพรก็ได้ปลาแห้งมา เพื่อนบ้านนำมาฝากนะคะ วันนี้จะนำมาทอดจ้า นี่นะคะก็เป็นน้ำมันนะคะที่ทอดปลานิลเหลือ วันนี้ก็นำมาทอดปลาตัวเล็กๆนะคะ ตากแห้ง นี่นะคะ เพื่อนบ้านเขาไปเที่ยวมา เขาก็เลยซื้อมาฝาก ปลาอะไรก็ไม่ทราบนะคะ ตัวเล็กๆนี่นะคะ ตากแห้งแล้วใส่ถุงเป็นแพ็คๆนะคะ เขาก็เอามาให้แพ็คหนึ่ง วันนี้ก็นำมาทอดนะคะ เขาก็จะใส่เกลือก็คือเป็นปลาเค็มนะคะ กินกับข้าวต้มอร่อยมากๆเลยจ้า วันนี้ก็นำมาทอดนะคะ ก็ทอดไฟอ่อนๆนะคะ เปิดไฟแรงไม่ได้เลย ปลาแบบนี้ เปิดไฟแรงจะไหม้ทันทีเลยนะคะ ค่อยๆทอดไปเรื่อยๆ ปลาเค็มตากแห้งนี้นะคะ ก่อนที่เราจะนำมาทอดนะคะ เราก็ต้องนำไปล้างน้ำให้สะอาดเลยนะคะ บางทีจะมีอะไรล่ะ ผงฝุ่น หรืออะไรแบบเจือปนมานะคะ เราก็ไม่ทราบ เราก็ต้องนำไปล้างก่อนนะคะ แล้วก็นำมาพักให้สะเด็ดน้ำนะคะ แล้วก็นำมาทอด นี่เลยจ้ากลิ่นหอมมากๆเลย ปลาตัวเล็กๆ กินกับข้าวต้มจืด อร่อยมากๆเลยจ้า ทอดไฟอ่อนนะคะ ในโทรศัพท์นี่สีจะเหมือนแบบว่าเหลืองมากเลย แต่จริงๆแล้วยังไม่เหลืองนะคะ สีโทรศัพท์ อันนี้จะเข้มมากๆเลย ทอดให้กรอบเลยจ้า ปลาเค็มนะคะ ถ้าเค็มเกิน เราสามารถเติมน้ำตาลได้นะคะ ก็คือทอดเสร็จแล้วเราก็เอาน้ำมันออก แล้วก็ใช้น้ำตาลนะคะโรยๆๆก็จะลดความเค็มลงไปได้นะคะสำหรับปลาเค็มนะคะเพื่อนๆนี่จ้าเริ่มเหลืองแล้วนะคะ ปลาเค็มทอดกรอบตัวเล็กๆ อร่อยอร่อยสีสันนี่นะคะเหลืองเหลืองนี่นะคะ เราก็ตักพักไว้เลยจ้า นี่เหลืองมากเลยแต่วันนี้สมพรไม่ได้ใส่น้ำตาลนะคะ กรอบอร่อยนี่นะคะ ทอดเสร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็จะมีแบบเป็นชิ้นๆด้วยนะคะ ชิ้นใหญ่สมพรไม่ได้ทอดให้ดูลืมไปนะคะเพื่อนๆนึกขึ้นได้ก็เลยถ่ายเฉพาะตัวเล็กที่ทอดมาให้เพื่อนได้ชม อันนี้จะเป็นปลาทับทิมตากแห้งนะคะ เป็นชิ้นๆนี่เลยจ้าปลาเค็มทอดกรอบค่ะ กินกับข้าวสวยร้อนๆอร่อยมาก กินกับข้าวต้มก็อร่อยมากด้วย วันนี้สมพรก็นำมาฝากเพื่อนๆนะคะสำหรับปลาเค็มทอดกรอบจ้า นี่เลยมาค่ะมาทานด้วยกันนะคะ พบกันใหม่จ้า สวัสดีค่ะ